Battle run อยู่ไหมพี่ผมฟาร์มทั้งวันทั้งคืน ตอนนี้ peak time battle อยู่ที่200นะครับ ตอนนี้ peak time battle อยู่ที่200นะครับผม
แล้ววันนี้พี่ต้องทำอะไรบ้าง
คุยกับเหยินไง
หึ
มาคุยกับเหยินนี่ไง มาหาเหยินน่ะ
เออเออแล้ว
เอาเปล่าครับเปล่า มานี่มามานี่มาเหยิน
อะไรอะ อะไรอะอยู่ๆเรียกเนี่ยเป็นไรเนี่ยวันเนี้ยฮะ
หา
พี่วันที่10 หนูมีไปเล่น
เปล่า
story ที่กอรี่ด้วยอะ
story อะไรวะ
Diamond Head Lady
อ๋อ
เพื่อนหนูชวนไปอะ
วันที่10เหรอ เออพี่มีอะไรมาอัปเดตอ่ะเดี๋ยวพี่บอกแป๊บหนึ่ง
ใช่วันที่10 ได้
ไม่น่าเกินวันที่7 Battle League จะปิดนะ
ปิดแบบปิดปรับปรุงหรือปิดไปเลย
ปิดปรับปรุงครั้งใหญ่
อ๋อได้ได้ได้
ก็คือ จะมีระบบ ซอมบี้โดดร่มนี่ไม่กล้า confirm ว่ามาไหม ระบบซอมบี้คือซอมบี้มันจะสามารถตีเราได้แล้วเราไปตีเอาของ
อู้
ใช่ มันจะฆ่าซอมบี้แล้วกดแบบเหมือนอารมณ์เหมือน WarZ อะ ตีปุ๊บแล้วเราก็กด
อืม
E รูดของซอมบี้ได้แบบต้องลงไปก็คือนัวกันถ้าแก๊งไหนลงไปก็แบบ ตรงนั้นอะเขตตรงนั้นอะ คือมันสามารถนัวกันได้แต่แก๊งกับแก๊งอะมันปล้นกันไม่ได้ มันจะปล้นได้แค่ของซอมบี้แต่ถ้าเราฆ่าตายอะ ก็คือ ถ้าหมอเอาไปชุบอะ ก็จะต้อง cooldown ตัวเองแบบ10 นาที ก่อนที่จะกลับไปเล่นจุดจุดเดิมเล่นได้ทุกคนประชาชนอะไรก็เล่นได้ แล้วตอนนี้ UI AirDrop กำลังทำก็คือเราจะไม่ได้เป็น AirDrop ล้าหลังโบราณเหมือนตอนเนี้ย ตอนเนี้ยคือเราว้าไปเนี่ยมันโบราณใช่ไหมแต่ระบบใหม่ก็คือมันจะแบบเป็น
อืม
map ของใครของมัน ซึ่งไม่ต้องพิมพ์ AirDrop อาจจะกดปุ่มใดปุ่มหนึ่งแล้วก็กดไปได้เลย
อืม
ตอนนี้ Black Box มายังอ่ะ
แบ็คบ็อกยังไม่เห็นนะเห็นแต่ AirDrop
เห็นเขาบอกว่ามาแล้วแล้วก็ผู้ชายจะมีผิวขาวลงมาแล้ว ก็ น่าจะหมดอีกเป็นแสนอยู่นะแบบทุกอย่างเลยอะแบบปิดสัก2-3 วันแล้วก็น่าซื้อเพิ่มอีกเป็นแสนอยู่นะหมายถึงคนจ่ายอะแบบ เขาเต็มใจที่จะจ่ายให้กับพวกผู้เล่นที่แบบมาเล่นตอนนี้เขาไม่คิดที่จะขายอะไรเลยตัวอย่างตัวพี่เองก็ไม่คิดที่จะแบบ แสวงหาอะไรสักอย่างคือจ่ายอย่างเดียวตอนนี้คือแบบ เอาให้มันดีก่อนอะเราถึงจะกล้า
อืม
คือถ้าจะเล่นยาวๆอ่ะมันก็ต้องทำให้แบบดีที่สุดแล้วก็ปล่อยให้มันรันไปส่วนตัวพี่อ่ะ เดือนนี้น่าจะเดินเล่นที่ซัมเมอร์นะ เพราะว่าพี่คุยกับบอลไปแล้วแต่ไฮอ่ะ พี่อยากจะบอกว่า
บอกว่า
พี่อยู่ไหนหนูก็อยู่นั่นไม่ใช่หรอแต่ไฮอาจจะต้องดูแลตำรวจช่วยพี่หน่อย
ใช่ทุกวันนี้หนูก็เข้ามาสองที่นั่นแหละเมื่อกี้หนูก็แวะไปที่ซัมเมอร์มาแล้วก็ มารันตำรวจที่นี่แป๊บๆบางทีก็ต้องดูว่าที่นี่บางทีอย่างเมื่อวานตำรวจ on ประมาณ12คนอะไรเงี้ยเหมือนถ้าอยู่ได้ไม่ได้มีอะไรก็หนูอาจจะแวบๆไปได้
ว่าพยายามอยู่ใกล้ๆพี่ไว้นะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่ไม่อยากโดดเดี่ยว
อ๋อ แต่เมื่อวานพี่เป็นไปไหนมานะ ก่อนที่พี่มาหาหนูอ่ะ
ก่อนที่พี่มาหาหนูคือยังไงวะไม่เข้าใจ ไปร้านไงทำไมหรอ
อ๋อ
ทำไมหรอ
มี มีสาวมาจีบหรือเปล่า
ไม่มีมีแต่ไปหยอกเล่นกับสาวเฉย
อ๋ออยากเล่นแบบไหน
ๆอะฮะ หยอก
อยากเล่นแบบไหน
มีคนเดียวมีนักข่าวเจนอันนี้พี่ไม่โกหกพี่ไปหยอกเขา
อ๋อพี่เจนเหรอนั่นพี่หนูนะเนี่ย
อะฮะ
นั่นพี่หนูรู้จักกันตั้งแต่ที่วัดแล้ว
แล้วเสียงสั่นทำไมเนี่ย
ไม่ได้เสียงสั่นไปหลอกว่าอะไรไปหยอกไงไหนสิ
ไม่เอาเสียงสั่นทำไมเนี่ย
ไม่ได้เสียงสั่น
เป็นไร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 เอาบอกเป็นไรเป็นไรเอางงเป็นไร
เล่าสิเล่าสิ
เล่าอะไร
เล่าสิ
ไม่ให้เล่าอะไรอ่ะ
เล่าไง
เล่าอะไรอ่ะ
หนูมีอะไรจะอวดด้วย พี่ดูดิ
อะไรอ่ะ
หนูมีเนี่ย
อ้อ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ตำรวจ
เฮ้ยนี่คุณตำรวจเหรอคุณตำรวจ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับนู่นเลยครับตำรวจ
ได้ได้ได้ทุกคนไปนั่งอ่านก่อนนะ
โอเคโอเค
เพื่อนไปอ่านก่อนเพื่อนมา
เดี๋ยว เห็นไหมว่ามีอะไรอวด
เห็นแล้วครับกลัวกลัวแล้วครับ
อ่ะพวกเราไปอ่านกฎกันก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวลงมาสอบนะพี่มานี่พี่มานี่
ฮัลโหลไอ้เพน ไอ้หลุย
เป็นไรตุน
เออเพื่อนเพื่อนมานี่ดิเพื่อนเพื่อน
ตุนเป็นไรตุน
อ้าวพี่ออกมาสิคนเยอะอ่ะ
อะไรนะ
ออกมาออกมา สรุปจะเล่าไหมว่าหยอกล้อยังไงเนี่ย
ครับ หยอกกับใครอะหยอกกับนักข่าวเหรอ
ใช่
เออพี่ไปปั่นประสาทเขาเฉยมันแค่การหยอกกันอะคือพี่กับเขาเป็นเพื่อนกัน เราไม่เคยมีอะไรที่ มากกว่าเพื่อนอะ
หยอกแบบไหนล่ะ
ก็แบบว่าจุ๊บหน่อย
อ๋อจุ๊บหน่อยแล้วเขาจุ๊บไหม
<laughs> ไม่รู้ไม่แน่ใจจำไม่ได้น่าจะมีอยู่บ้างมั้งแต่คือมันเล่นขำๆกันเฉยๆอะ
อ๋อเล่นขำๆ ไม่ได้คิดอะไรเลยใช่ไหม
ขอโทษครับ
หืม
ไม่ได้คิดครับ ขอโทษครับหายหน่อย พี่ขอโทษ
คือหนูสามารถไปหยอกล้อให้คนอื่นจุ๊บหนูได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ ไม่เอาครับ
หืม
ไม่เอาครับ
จะมีไหมครั้งที่สองเนี่ย
ไม่มีแล้วครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
ถ้ารู้ว่ามีอีกครั้งหนึ่งนะ
โอ้ไม่มีแล้วขอโทษครับผม พี่แค่หยอกเขาไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนั้น เป็นเพื่อนกันไม่ได้คิดอะไร
อ๋อ หนูก็ไปหาคนอื่นแล้วก็แบบว่า จุ๊บหน่อยแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมหนูไม่ได้คิดอะไรแล้วหนูก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะจุ๊บหรือไม่จุ๊บแบบเนี้ยก็คือไปขอให้คนอื่นจุ๊บได้ถูกปะ
แล้วหนูจะทำอย่างนั้นทำไม
รอแป๊บให้เขารอแป๊บ เชอรี่สอบเลยเชอรี่ถามเลยเชอรี่ อืม ใช่ อืม อย่าให้มีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สองโอเคไหม ครั้งนี้จะถือว่าปล่อยผ่านก่อน อย่างน้อยก็ ยอมเล่าความจริงอ่ะ
ได้ครับไม่ได้เคยคิดจะโกหกอยู่แล้วครับ
ก็ดีก็ดีแล้ว
ตอนนี้เมืองพีคไทม์มันประมาณ200เนาะมันก็รันของมันเนาะแต่ถ้าโดดร่มซอมบี้
ใช่200
งัดร้านเสร็จ แล้วสวัสดิการขึ้นแก๊งแบบมาถึงก็คือตียืนตีอาวุธกันได้เลยโดยที่ไม่ต้องแบบมาฟาร์มอะ รอปิดอัปเดตอะพี่ว่าลั่น ลั่นแน่พี่ว่าไปแบบ400-500ได้แน่นอน
ได้
แต่ว่าพี่อยากไปเล่นที่ซัมเมอร์เพราะว่า พี่อยากไป แบบเขาเรียกว่าอะไรว่าไปสูดบรรยากาศเดิมๆอ่ะ ส่วนที่นี่
อืม
ส่วนที่นี่พี่อาจจะต้องหา MKK เพิ่มแล้วก็มาลั่นแบบ มาลั่นอย่างเดียวอะ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าคนในเมืองมัน run เมื่อไหร่อ่ะ run แบบ run แบบ500 600 peak time อย่างเงี้ยพี่ก็ลั่นยาวอ่ะ เหมือนตอนนี้ พี่แค่รอระบบทุกอย่างให้มันเสร็จแล้วปิดอัปเดตทีเดียวให้มันเราก็มารอดูกันว่ามันจะถึงไหม
ได้เพราะว่าที่ซัมเมอร์หนูก็มีแผนของหนูอยู่
หนูจะทำอะไรครับ
หนูขึ้น MK2 หนูมี
ตัง ตังพี่อยู่กับหนูหมดเลยอะ
หมดเลยอะไรหนูให้คืนไปหมดแล้ว
20 กว่า M อะที่หนูยืมพี่ไปอะ
ฮะ 20ค่ะ มีเหรอ20M อ่ะ
ใช่นั่นแหละเงินหนูก็เหมือนเงินพี่อะทำไม
แล้วรู้ได้ไงหนูมี20M
เงินหนูก็เหมือนเงินพี่อะหึ
งั้นหนูมีไม่ถึง20แล้วหนูซื้อสปริงซื้อของไปน่ะ
แล้วแต่ เอาไปให้ผู้ชงผู้ชายหมดแล้วมั้งเนี่ย
มีอยู่ประมาณเกือบสิบอะ ไม่มีก็ตอนแรกมี25อะไรเงี้ยก็ซื้อสปริง12.5ซื้อเศษอย่างอื่นอีกแบเรียลนู่นนั่นนี่ ซื้อเพชรขาว ขาดเงินแดงขาดอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวค่อย ได้อยู่ เดี๋ยวปล่อยเงินกู้เอา ว่าไง
ขอเชิญตัวแทนแก๊ง MKK ติดต่อสภาพี่อาจจะต้องไปสภาแป๊บนึงอะไปส่งพี่ร้านเสื้อผ้าหน่อยสิ
ได้ได้ได้โอเค
เอารถมาเอารถมา
เดี๋ยว
ชิงแลนด์3 ทุ่มใช่ครับชิงแลนด์ที่ร้าน3 ทุ่มครับ
ตรวจมาแล้วแล้วเขาอายุเกิน17อะ แล้วก็ แล้วเขาเคยเป็นตำรวจกันมาปะ
ตอนนี้ขึ้นแก๊งคือมึงได้กล่องตีไม้ถ้าขึ้นแก๊ง20คนมึงได้กล่องตีไม้ 25กล่องตีมีด20อ่ะ
อะไรนะ เขาเคยเป็นตำรวจกันมาปะ
มึงตีอาวุธยังไงมึงก็แบบได้น่าจะได้อาวุธกันเกือบทั้งแก๊งอ่ะมึงแค่หา
ตอนนี้นะ
มึงแค่หากล่องตีไว้ทำพวกปากหลามพวกอะไรพวกนั้นอ่ะกูว่ามึงลั่นแน่นอน ต้องลง body ผู้ชายหน่อยอะเนี่ยแม่ง ไอ้เหี้ยสูตรแม่งเป็น กิ๊กอย่างงี้วะ ถ้าเดินขี้ขดากจัดอะ
พี่เดินท่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันเดินเอง
ให้ไปที่ไหนเนี่ย
อ๋อเขายังไม่ให้ใส่สูตรเหรอเฮ้ย
อ๋อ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 
โอ้พี่ไม่รู้
อ้าว
ไอ้เหี้ยแล้วไม่บอก เดี๋ยวโดนบำเพ็ญไปไปไป
ใส่สูทหล่อเนาะ
หล่ออยู่แล้วครับเพราะว่า ผมชอบผู้หญิงที่ใส่ชุดในเครื่องแบบอะครับแบบ ชอบพวกแบบชุดตำรวจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แบบพวกกระโปรงตำรวจอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันดูแบบดูสลับสลวยดีอะครับ
กองตำรวจอ๋อ อ๋ออันนี้
Let's go bro
ไปไหนเนี่ยสภาเหรอ
สภาครับผม แบบพวกแบบชุดตำรวจอะเห็นแล้วมันตื่นเต้นนะครับ เห็นแล้วมันรู้สึกดีกระปี้กระเป๋ามีพลังไงครับผมแบบอยากโดนจับกุมอยากโดนใส่กุญแจมืออะไรเงี้ย
อืม แล้วชุดนักข่าวล่ะ
อ๋อไว้ก่อนเลยครับอันนั้นไม่เฉยๆอะครับมันไม่ดีหรอก ไม่ได้มีความรู้สึกตื่นเต้นอะไรเลยครับเฉยๆชุดตำรวจดีกว่าเยอะมากๆเลยครับใช่
อืม อืม แล้วไปแล้วไป
อยากโดนจับข้อหาแบบมองมองหน้ามองตาอะไรเงี้ยครับ อยากโดนเจลเข้าคุกอะครับ
อยากลองไหมล่ะแต่หนูเติวให้
ไม่เอาครับไม่เอาครับพูดเลยครับ
Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Girl, your love's in vain. Now you feel ashamed. Girl, you told me no because I wasn't getting paid. These hoes I can't blame. Nobody feeling my pain. I don't wanna switch my lanes and now they think I'm going insane. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Don't ever trust nobody, don't trust your friends. Tell me why they sending pictures, they don't wanna take your place.